สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ดอกดินได้เมล็ดผักหวานมานะครับ สั่งมาจากเพจ นะครับจากจังหวัดน่าน สั่งมาร้อยเม็ดนะครับ ดอกดินก็จะแบ่ง นะครับปลูก ได้เม็ดผักหวานมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เม็ดผักหวานนี้ อ่า เขาจะเคลือบ น้ำยากันเชื้อรามานะครับสี แดงๆนะครับ เดี๋ยวเอามาเทนะครับเตรียมน้ำแล้วก็เทลงไปเลย นะครับแช่ไว้ แช่ไว้จัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่แหละครับ แช่ไว้จังสี่จักสี่ชั่วโมง เพื่อ ให้เม็ดผักหวาน นะครับได้ อิ่มน้ำนะครับ แล้วก็ รินออกนะครับ รินน้ำออกเมื่อครบเวลาที่เรากำหนดไว้ รินน้ำออกแล้วเอาไปปลูกเลยครับดอกดินจะบ่เพาะนะครับเดี๋ยวจะไปขุดหลุมปลูก ในโคนต้นบะกอกนะครับในโคนต้นบะกอกต้นแค่ นะครับที่อยู่ด้านนอกจะใส่หลุมละ หลายๆเม็ดนะครับหลุมละหลายๆเม็ดเพื่อ เม็ดที่เกิดบ่เกิด เดี๋ยวเราจะคอย มาติดตามกันนะครับว่า ผักหวานที่ดอกดินปลูกนะ จะงอก จะเกิดนะครับ ดอกดินจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับจะทำคลิปอัปเดต นะครับติดตาม การงอกการเจริญเติบโต ในช่วงแรก นะครับสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน เรื่อยๆไปเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง นะครับบ้านเฮาที่ต้องการอยากปลูก เม็ดผักหวานป่านะครับเป็นพันธุ์ยอดสีเหลืองนะครับเนี่ย นะครับเม็ดผักหวาน นะครับพันธุ์ยอดสีเหลือง จะค่อยมาเมืองกันนะครับ ครับเพื่อนๆมาเมืองหลุมที่ดอกดินจะ เอา เมล็ดผักหวาน นะครับมาปลูก ก็ไม่ นะครับหน้าดินอยู่ในสวนบักนาว ก็จะมี นะครับมีเศษฟางเศษข้าวลีบนะครับเอาลงไปเลยครับเอาลงไปเลย นะครับเพื่อนๆ เอาลงไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างนี่จะมีฝุ่นเก่านะครับ ฝุ่นเก่า เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก ขุดหลุมสิปลูกเม็ดผักหวาน นะครับเอาด้ามเสียมกระแทกกระแทกลง เมื่อปุ๋ยคอก นะครับ เราก็ลงไปพร้อม ปุ๋ยคอกก็ใส่ด้านล่างนะครับ อันนี้ แนะนำให้พี่น้องนะครับเอามูล มูลสัตว์เก่านะครับขี้งัวขี้ควายหรือว่าขี้ไก่เก่าๆนะครับ มีแกบน้ำแห้งจะดีเด้อพี่น้องนะครับเอาใส่ลงไป นะครับใส่แล้วก็ด้ามเสียม กระถุงลงนะครับ เพื่อบ่ให้ดินยุบหลาย นะครับ นี่แหละ นี่เขาจะมีหัก นะครับหักมะกอก ต้นมะกอกนะครับ ดอกดินจะปลูกนะครับแถวนี้ แล้วก็จะเอาลวดน้ำล้อมนะครับกันคอกควาย ก็จะมีต้นมะกอกนี่จะปลูกสองฝั่งนะครับ ฝั่งนั้นอีก นะครับหลุมหนึ่งฝั่งนี้หลุมหนึ่ง แล้วก็ในต้นมะขาม ต้นหมากลิ้นฟ้าหรือว่าต้นเพกา กับต้นแค่นะครับจะปลูกสี่หลุม นะครับ แล้วก็จะล้อมดีๆพี่น้องกันล้อมบ่ดีบ่ได้นะครับ ควายเขาจะ อชอบมา หามาหานนะครับมาเบียดมาเสียดต้นไม้ นะครับก็จะ กระทบกระเทือนถึงผักหวานนะครับดอกดินจะปลูก นะครับ หาหลุม ก็วิธีการก็จังซี่แหละครับ นะเอาลงไปนะครับ ลงไปด้านล่าง ส่วนที่เหลือเขาก็ นะครับเทคลุกเข้ากับดิน นะครับ นี่นะครับ เทคลุกเข้ากับหน้าดิน นะครับเอาลงไปเลย นะครับเอาลงไป แล้วเราก็ต้องตอกหลักเพื่อหมาย หมายต้นไว้นะครับ นี่นะครับผสมกับดิน ข้างบนนี่จะเอานาดินก็ได้นะครับ เราปลูกช่วงต้นฝนพอดีนะครับ ถือว่าต้นฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับวันพืชมงคลหรือว่าวันแหกหน้าขวัญ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ เราจะคอยเอากาบไม้นะครับ กาบไม้มื้อนี้นะครับ เอามาวางด้านข้างรอบๆนะครับ รอบๆกาบไม้ผุหรือเพื่อนๆนะครับ เอาลงในหลุมก็ได้นะครับกาบไม้ผุนี่จะย่อยสลายไป นะครับ อ่าเมล็ดผักหวานเดี๋ยวจะคอยเอามาเมืองนะครับเดี๋ยวดอกดินจะอัปเดตว่า ในระยะหนึ่งเดือนเนี่ยเมล็ดผักหวานจะออก รากหรือว่าปงใบบ่นะครับจะคอยมาติดตามกัน อันนี้ก็เป็นการปลูกของดอกดินนะครับดอกดินปลูกครั้งแรกมาเรียนรู้ไปน้ำกันเด้อพี่น้องนะครับดอกดินบ่มีความชำนาญ ในการปลูกผักหวานนะครับเพิ่ง สั่งเมล็ดมา ก่อนหน้านั้นนะครับ เอามาปลูกสิบต้นนะครับ สัตว์เลี้ยงของดอกดินนะก็คือควายนั่นเองนะครับไปหาไปห้านต้นแค่พี่เลี้ยง นะครับต้นแค่พี่เลี้ยง โยก เมื่อโยกก็ เฮ็ดให้ระบบรากของผักหวานนะครับเขาจะบ่ตายเลยนะครับ สามสี่ เดือนเขาถึงตายนะครับก็เลยสรุปได้ว่า ต้นผักหวานเนี่ย ช่วงที่เขาปลูกนะครับยังบ่ทันถึงสองปีสามปีจังซี่นะครับในระยะปีหนึ่งเนี่ย ถ้ารากกระทบกระเทือน ก็จะเฮ็ดให้ผักหวาน ต้นผักหวานเฮานะครับตาย โดยที่ก็คอยเหลืองไปเรื่อยๆนะครับจะบ่แท่งยอดใหม่ก็จะตายไปเรื่อยๆนะครับดอกดินก็คุกเข้าดินไว้นะครับเดี๋ยวจะเอาลงหลุมต่อไป นะครับส่วนหญ้าแถวๆนี้ก็จะขุดออกนะครับ เพื่อบ่ให้เขา แออัดหรือว่าแน่นเกินไปเมื่อ เขางอกขึ้นมาเขาก็จะได้ไม้พี่เลี้ยงก็คือต้นมะกอกต้นนี้นะครับ ซึ่งจะเฮ็ดให้ ผักหวานของเฮา มีโอกาสรอดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมันนะครับ ก็คงสิบขุดถึงต้นผักหวานนะครับ <laughs> เอามาปลูกทิมๆไว้พี่น้อง นะครับเป็น มันแหล่ หรือบ้านเฮาเอิ้นมันเลือดเนาะนะครับ มันแหล่ๆนั่นแหละพี่น้อง นะครับ ครับเมื่อครบเวลาสี่ชั่วโมงแล้วครับก็มาเท นะครับ เทออกนะครับใส่ตะกร้าหรือว่า กระชอนนะครับ อันใดที่พี่น้องสะดวกสะดวกนะครับ เราก็มา พึ่งไว้สะเด็ดน้ำนิดนึง นะครับ เอาน้ำล้างๆฉีดๆ เดี๋ยวพอสะเด็ดน้ำเนี่ยเรามาปลูกกันครับ เนี่ยดอกดินจะเอาไปปลูก เมื่อว่าจักเม็ดนะห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบแปดเม็ดครับ ดอกดินจะเอาไปปลูกนะครับซึ่งเตรียมหลุมไว้แล้ว กับเม็ดผักหวานเฮา พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับเฮาก็เอา มาลงหลุมที่เฮาเตรียมไว้นะครับตรง นี่นะครับเม็ดผักหวาน จะปลูกห้าเม็ดนะครับ นะครับกดลงครึ่งเม็ด นี่นะ ปลูกไปเลยครับใส่จักเม็ดก็ได้นะครับเพื่อนๆใส่ห้าเม็ดหกเม็ด เจ็ดเม็ดแปดเม็ดนะครับเพื่อนๆก็ใส่ไปเลยนะครับ เพื่อต้นเกิดต้นยั่งถ้าเกิดทั้งหมดก็ดีนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ เอาพวกหญ้าแห้งนะครับใบไม้แห้งกาบไม้แห้ง ปิดไว้นะครับบ่ให้เม็ดแห้ง จนเกินไป นะครับ เราก็จะคอยหาหลักมาตอก นะครับตรงจุดนี้ ตอกหรือจะเอาไม้มาตั้งก็ได้ครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ รดน้ำไปเลย นี่คืออีกจุดหนึ่งครับที่ ผมจะปลูก ตรงนี้ผมจะใส่ หกเม็ด นะครับหกถึงเจ็ดเม็ด อ่านี่เป็นต้นมะกอกนะครับมะกอกป่า เป็นหยังจังปลูกใส่มะกอกป่าหลายคนก็อาจจะสงสัย นะครับ ต้นมะกอก นะครับดอกดินเคย เก็บนะครับในโพนกอก นะครับผักหวานป่า จะมีต้นกอกใหญ่นะครับต้นกอกใหญ่ใหญ่เพื่อนๆ นะครับผักหวานป่า ดอกดินไปเก็บ ซึ่งผักหวานป่าค่ะ เกิดดีนะครับ ในเงาบกกอก ดอกดินก็เลยเอาต้นบกกอกมาปลูกไว้ นะครับหลายปีแล้วล่ะนะครับสามปีแล้ว อันนี้หกเม็ด ดอกดินใส่เจ็ดเม็ดนะครับเฮามีเม็ดผักหวานเป็นร้อยเฮาบ่ต้องไปซีเรียสนะครับเรื่องว่า เม็ดผักหวานเฮาจะ บ่พอปลูก แล้วก็หาใบไม้แห้งหญ้าแห้งนะครับมาปิด นี่นะครับ มาปิดเอาคมไว้ หา กาบไม้มาทับๆไว้นะครับ ทับเพื่อบ่ให้หญ้าปลิว นะครับเราก็จะได้รู้ว่าตรงนี้คือผักหวานป่านะครับ รดน้ำเข้าไปนะครับ เขาปลูกช่วงต้นฝนนี่ก็ จะบ่เฮ็ดให้ดินแห้งนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ดอกดินจะไปปลูกริมรั้วนะครับ อยู่กับต้น ต้นหว้านะครับ ต้นหว้าต้นบะเขียบนะครับ ทดสอบกันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันเด้อเพื่อนๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่คิดว่า อยากจะปลูกผักหวานป่า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ